ปากไม่แตกแดกไม่อร่อยวันนี้ขอเสนอสูตรลับจากสวรรค์นั่นคือสเต็กพอร์คชอปพระเจ้าหลุยแรปเตอร์องค์ที่ 7 ยับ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  <laughs> มาเป็นยุค 90 เลย อันดับแรกเลย หมูของเราไม่ใช่หมูธรรมดา หมูของเราเอามาจากวัง
อ๋อวังเมืองนอกเหรอ
ป่าวังหลัง <laughs> หมูของเราเลี้ยงบนเทือกเขาหิมาลัย
ทำไมต้องเทือกเขาหิมาลัยวะ
ก็เพราะว่ากูอยากให้มันหนาวเล่นไงกูซาดิสนะ อันดับแรกทิ่มเข้าไปทิ่มทิ่มทิ่มเข้าไปกลับด้านแล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่มให้มันเข้าเนื้อแต่อย่าดูดเยอะนะเดี๋ยวตาเยิ้ม <laughs>
แล้วไงต่อ
ใส่ซอสหอยนางรมชั้นดีเข้าไป ซอสหอยนางรมของเราไม่ใช่ซอสหอยธรรมดาเพราะเราคัดจากเด็กบริสุทธิ์
ไอ้บ้าเป็นคนละหอย
ต่อด้วยน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกของเราไม่ใช้คนผลิต
ทำไมเหรอ
เพราะว่ามันคือน้ำมันม้ากอกไง ต่อด้วยซีอิ๊วขาวทุกวันนี้ก็ยังงงว่าทำไมมันเรียกซีอิ๊วขาวทั้งที่มันเป็นสีดำ
แล้วไงอีกอ่ะ
ต่อด้วยซอสเขียวทุกวันนี้ก็ยังงงเหมือนกันทำไมมันเรียกซอสเขียวในเมื่อมันเป็นสีเขียว เพิ่มความเค็มเข้าไปโดยการใช้มือขยำขยำเข้าไปขยำให้มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อแล้วก็พลิกให้มันเข้าเนื้อแต่อย่าดูดเยอะนะเดี๋ยวตาเยิ้ม
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
กูดันทุลัง ต่อด้วยแครอทแครอทนี้ผมไม่ได้ซื้อมา
ทำไมวะ
ก็เพราะผมได้มาจากน้องไม้โอ้เอาแครอทมาฝาก เกิดทันกันไหมเนี่ยแต่แล้วก็หั่นเข้าไป หั่นเข้าไปหั่นให้มันเป็นศักดิ์สิทธิ์
อะไรของมึงอีกอะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองไง <laughs> หั่นให้มันเป็นแท่งๆต่อด้วยบรอกโคล่า
บล็อกโคลี่ไอ้บ้า
<laughs> หั่นให้มันพอดีคำ
คำไหนเหรอ
คำว่ารักเธอไงอันนี้ เล่นมุกอะไรของมึงเนี่ยพอได้ผักมาแล้วเสร็จแล้วเราก็โยนทิ้งมันไปหยอกหยอก วัตถุดิบแล้วมาแล้วได้ทั้งเนื้อแล้วก็ได้ทั้งผักทีนี้เราจะเอามากิวกันไปดูกันเลย
รำคาญตูดมึงจัง
ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไป ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่น้ำมันพืช หรือไม่ต้องใส่น้ำมันเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นกระทะที่ห้ามเปิดเทปไม่งั้นมันจะเต้น
คืออะไรวะ
มันคือกระทะเทฟลอนไง <laughs> แห้งสนิทเลย พอเดือดแล้ว ใส่เนื้อพอร์คชอบลงไป <laughs> อยากให้มันอยู่ใกล้ๆเลยจะได้ฟัง
อ๋อฟังเสียงหมูสุกเหรอ
เปล่าฟังเสียงหัวใจเราเนี่ยนี่ทำไมมึงน้ำเน่าอย่างนี้เบิร์ด ใส่ไว้ประมาณ
4 นาทีเหรอ
4 วันว้ายกลายเป็นแหนมพอดี ใส่แล้ว4 นาทีห้ามกลับนะ
ทำไมเหรอ
ถ้ากลับไปแล้วใครจะมาทำล่ะไอ้บ้า ล้อเล่น เพื่อดูลายกิวของมันความสวย ครบ4 นาทีแล้วลายกิวคืออะไรไปดูกันเลยอ้าว1 2 4วัด3อ่ะกลับสักทีสิไอ้บ้า ทั้งแดนสวยมาก ทิ้งไว้เหมือนกันอีก4 นาทีโดยห้ามกลับ <laughs> เห็นเลือดไหม
อ๋อเลือดที่อยู่ตรงหมูอะนะ
เปล่าเลือดที่ปากกูเนี่ยกวนตีนซะเหลือเกินมึงไอ้เบิร์ด <laughs>
แล้วไงต่อล่ะนะ
พอได้ที่แล้วใครชอบสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ความชอบก็เอาขึ้นสิ อย่าเพิ่งเก็บกระทะใส่ผักลงไปผัด ด้วยน้ำมันของตัวหมูและซอส <laughs> แต่อย่าผัดนานนะ
อ๋อเดี๋ยวผักไม่กรอบ
เปล่ามันเปลืองไฟ <laughs> หยอกหยอกผัดได้ที่แล้วตักใส่จาน <laughs> ได้ที่แล้ว กับพอร์คชอปสูตรพระเจ้าอะไรนะกูพูดไปเรื่อยเลยแต่ พระเจ้าหลุยแรปเตอร์องค์ที่7ยับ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  กลิ่นนี่มันหอมเตะจมูกแทบดั้งหักเลยเอ้า ลองไปให้คนอื่นชิมดู เนื้อมันนุ่มดีเหลือเกินหั่นให้มันขาดเดี๋ยว เอาเข้าไป
อืม รสสัมผัสนุ่ม เหมือนปุยหิมะที่อยู่ที่แคนาดา แล้วรอเธอกลับมาสบิทคิดกับเราที่พัทยาต่อ ฟินซะเหลือเกิน โอ้ my god อ๋อ
ชัดเช
อื้อหือ เนื้อน้องมันนุ่ม คิดถึงเนื้อขาวๆที่ปรานบุรีซะเหลือเกิน pork chop ชิ้นนี้เขาทำอย่างไรกันเนี่ย
เนื้อเนียนนุ่มชุ่มฉ่ำละมวนไปทั้งปอดเลย
อะไรปวดมึง
ทั้งปอดไงปอดไว้กินข้าวอ่ะ
อ๋อปาก
ใช่แล้ว
เนื้อนุ่มเต็มคำทำกินเองอยู่ที่บ้านเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้แทบใช้แค่ขี้มุกแดกกันแล้วอร่อยวัวตายควายล้มกลิ่นหอมเตะจมูกแทบดั้งหักเอาละฮะไปทำกันเองนะ บ๊ายบาย
ลำพาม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 